คอลัมน์ คนปลายซอย พรรคประชาชนหัวกลับ ยินดีด้วยกับคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ ที่ได้เป็นทายาทส้มรุ่นที่ 3 สืบสานปณิธานขบวนการกัดกร่อนบ่อนเซาะสถาบันต่อไป ด้วยความมุ่งมั่น พิธา-ชัยธวัช ส้มรุ่น 2 กัดกร่อนยังไม่ทันสำเร็จ ก็ถูกเด็ดหัวไปก่อน คุณณัฐพงษ์รับไม้ต่อ ประกาศเดินหน้าแก้มาตรา 112 อย่างไม่ลดละ ผมเชื่อหัวคนระดับวิศวกรคอมพิวเตอร์จากจุฬา ทำได้แน่ แต่จะโยกคลอนสถาบันสู่การโค่นล้มได้สำเร็จหรือไม่นั้น ผมเกรงว่าคุณณัฐพงษ์จะเสร็จซะก่อนเท่านั้นแหละ เพราะคุณก็เป็นหนึ่งใน 44 สสที่เข้าชื่อแก้มาตรา 112 เป็นเหตุถูกยุบพรรคไปวานซืนนั้นด้วยมิใช่หรือ เข้าข่ายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 235 วงเล็บ 1 มีคนยื่นปปช.ให้ไต่สวนเพื่อเสนอเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อพิจารณาวินิจฉัยแล้ว และปปช.รับเรื่องเข้าสู่กระบวนการไต่สวนแล้ว ผมก็เกรงว่าคุณณัฐพงษ์จะเท้งเต้งเสียก่อน ทันได้เดินหน้าสานปณิธานธนาธรแก้มาตรา 112 ให้ทะลุเพดานสถาบันเท่านั้นแหละ ถ้าจะต้องมีรุ่น 4 นั่นก็ไม่มีใครไปกลั่นแกล้งพวกคุณให้ต้องหักกลางคัน มันเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายที่บัญญัติไว้ต่อเนื่องกัน จากประเด็นแรกที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าการกระทำก้าวไกลเข้าข่ายกัดกร่อนบ่อนเซาะสถาบัน ก็นำไปสู่ขั้นตอน 2 คือโทษยุบพรรค จากยุบพรรคก็สู่ขั้นตอน 3 เรื่องนี้เหตุมาจาก 44 สสก้าวไกล เสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งแก้ไขเกี่ยวกับฐานความผิดหมิ่นประมาท ยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมีเนื้อหาแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 112 จากเดิมที่เป็นหมวด 1 ลักษณะ 1 ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ให้เป็นลักษณะ 1/2 ความผิดเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของพระมหากษัตริย์ของพระราชินี รัชทายาท และเกียรติยศของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และเสนอเพิ่มบทมาตราให้ผู้กระทำผิดพิสูจน์เหตุ ยกเว้นความผิดและเหตุยกเว้นโทษ อีกทั้งให้ความผิดตามมาตรา 112 เป็นความผิดยอมความได้ โดยให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์ และให้ถือว่าเป็นผู้ใช้เพียงหน่วยงานเดียว ทั้งก้าวไกลใช้นโยบายเนื้อหาลักษณะทำนองเดียวกับร่างพรบดังกล่าวนี้ ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งและดำเนินการต่อเนื่อง เหล่านี้แหละ เมื่อศาลวินิจฉัยว่าผิดจนยุบพรรค 44 สส ก็เข้าลักษณะความผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญบัญญัติ ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนให้ปปช.ไต่สวนรวบรวมหลักฐาน เสนอให้ศาลฎีกาพิจารณาวินิจฉัย เหมือนที่ช่อพรรณิกาและเอ๋ปรินาไกรคุปเคยโดนมาแล้ว 44 สส ก้าวไกลวันนั้นที่มาเป็นพรรคประชาชนวันนี้มีใครบ้างล่ะ ดูหน่อยก็ดี ก็มีทั้งที่ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วเมื่อ 7 สิงหารวมอยู่ด้วย ดังนี้ 1 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ 2 นายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ 3 นายธีรชัยพันธุมาศ 4 นางสาวยานทิชาบัวเพื่อน 5 นางสาวสิริกัญญาตันสกุล 6 นายกัญจพงษ์ จงสุทนามณี 7 นางสาวเบญจาแสงจันทร์ 8 พันตำรวจตรีชวลิตเหล่าหอุดมพันธ์ 9 นายนิติพลผิวเหมาะ 10 นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร 11 นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ 12 นายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล 13 นายปฏิพัฒน์สันติพาดา 14 นางอมรัตน์โชคประมิตรกุล 15 นายประเสริฐพงษ์สอนุวัฒน์ 16 นายปริญญาช่วยเกตคีรีรัตน์ 17 นายณัฐวุฒิบัวประทุม 18 นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ 19 นางสาวณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์ 20 นางสาวสุทวรรณสุบรรณ ณ อยุธยา 21 นายวรภพวิริยโรจน์ 22 นายคำพองเทพาคำ 23 นายสมเกียรติถนอมสิน 24 นายทองแดงเบญจปัก 25 นายธีระทองสุวรรณ 26 นายจรัสคุ้มไข่น้ำ 27 นายสุเทพอู่อ้น 28 นายธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ 29 นายอภิชาติสิริสุนทร 30 นายองค์การชัยบุตร 31 พลตำรวจตรีสุพิสารภักดีนฤนาถ 32 นายณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์ 33 นายศักดินัยนุ่มหนู 34 นายมานพคีรีภูวดล 35 นายวายโยอัศวะรุ่งเรือง 36 นางสาววันวิภาไม้สน 37 นายวิโรจน์ลัคนาอดิศร 38 นายสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิ 39 นายทวีศักดิ์ทักษิณ 40 นายสมชายฝั่งชลจิต 41 นายสมเกียรติชัยวิสุทธิกุล 42 นายวุฒินันท์บุญชู 43 นายรังสิมันต์โรม และ 44 นายสุรวาททองบุ ก็มัวคุยนอกเรื่องซะยาว ยินดีกับคุณณัฐพงษ์แล้ว แต่ยังไม่ได้บอกเลยว่า ปลอกใหม่ของธนาธรที่นำใช้แทนก้าวไกลปลอกเดิมชื่อพรรคอะไร ไปเซ็งหัวพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพรรคประชาชน เห็นเขาประกาศว่าสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์และยืนยงที่สุดในระบบการเมืองแบบประชาธิปไตยคือประชาชน ผู้เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ สัญลักษณ์สามเหลี่ยมพีระมิดหัวกลับ แสดงถึงการยกประชาชนผู้เป็นรากฐานของประเทศไว้เหนือผู้ปกครอง เส้นประกบสามเส้น สื่อถึงเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพ ลักษณะตัวอักษรชื่อพรรคเป็นงานสไตล์เรคทิลิเนีย ซึ่งเป็นเส้นตัด สะท้อนความเสมอภาคเท่าเทียมและทันสมัย จะศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ไม่ยืนยงที่สุดหรอก การปฏิวัติฝรั่งเศส โรแบสปีแยร์ผู้นำกลุ่มลามงตานให้หลุยอองตวนเดอแซงชุส ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็เสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพ นำไปสู่สมัยแห่งความน่าสะพรึงกลัวอย่างที่พรรคประชาชนล่อเข้ามาใช้นั่นแหละ สุดท้าย เสรีภาพ เสมอภาคและภราดรภาพ จบลงแบบไหนก็รู้ใช่ไหม จบแบบทั้งโรแบสปีแยร์ทั้งแซงชุส หนุ่มไฟแรงรุ่นธนาธรปิยบุตรนี่แหละ ถูกประชาชนลากตัวไปบั่นคอด้วยกิโยตินกลางปารีสที่แข่งโอลิมปิกกันอยู่ตอนเนี้ย อะไรที่มันพอดีมันก็ดี แต่ถ้ามันเกินพอดีมันก็ไม่ดี ผมอยากรู้จริงๆ ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยไปทำความเดือดร้อนอะไรให้ชาติบ้านเมืองและประชาชน ที่พวกคุณต้องหมกมุ่นจะล้มล้าง แล้วสถาปนาอำนาจอื่นขึ้นมาแทนให้จงได้อะคุณณัฐพงษ์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนใต้เปลือกอนาคตใหม่ก้าวไกลของธนาธร ไหนลองอธิบายให้ประชาชนคนไทยเข้าใจหน่อยสิ ไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ลงตัวกับสหรัฐที่เขาต้องการล้มเพื่อเปิดทางเข้ามาใช้ไทยเป็นฐานทัพในภูมิภาคนี้ได้สะดวก และเมื่อแยกแผ่นดินเป็นสาธารณรัฐแล้ว ก็แบ่งให้ไปครองกันอย่างนั้นใช่ไหม พระมหากษัตริย์ไทยประดุจพ่อของแผ่นดิน ปกป้องดูแลสุขทุกข์ของลูกๆ ตราบอดีตยันปัจจุบันก็เกือบพันปี ถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ ยังจะมีประเทศไทยเป็นเอกราชให้สุมหัวเนรคุณกันอยู่ทุกวันนี้หรือ สถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้ใครเดือดร้อน ตรงกันข้ามที่มีตึกไทยซัมมิตให้ซ่องสุมเป็นพรรคขณะนี้ ตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจหอบเงินหอบทองลอยเรือจากเมืองจีนเข้ามาสร้าง หรือหอบเสื่อผืนหมอนใบเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารหากินร่ำรวยบนแผ่นดินไทยกันแน่ กระทั่งมีแรงกระทำการประหนึ่งเนรคุณดังที่รู้ที่เห็นกัน ทั้งคนไทยและคนจีนเขาถือเรื่องกตัญญู คนคิดล้มล้างผู้มีพระคุณเขาเรียกคนเนรคุณคน บั้นปลายจบไม่สวยสักราย จะมียกเว้นก็คงจึงรุ่งเรืองกิจของธนาธร เพราะไม่ได้มุ่งล้มล้าง เพียงมุ่งทะลุเพดานมาตรา 112 เท่านั้น ก็ขอให้รุ่งเรืองกิจต่อไปเมื่อใจบริสุทธิ์ บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์วัดได้ง่ายๆจากสโลแกนพรรคใหม่ของเขานี่ไง สัญลักษณ์สามเหลี่ยมพีระมิดหัวกลับ แสดงถึงการยกประชาชนผู้เป็นฐานรากของประเทศไว้เหนือผู้ปกครอง พีระมิดหัวกลับของพรรคประชาชน ก็หมายถึงแฮงแมนที่แขวนคอนักโทษนั่นไง เปลวสีเงิน 10 สิงหาคม 2567